ทุกคนเห็นตัวที่มันดอกกระปอมอยู่ด้านหลังไหมครับ นั่นแหละครับคือ ตัวระดับ Infinity หรือตัวที่ระดับโหดที่สุดในเกมที่ไม่สามารถ เข้าเครื่อง dupe ได้ทุกคน โอ้ my god ก็แปลว่า มันต้องหาจากกล่องเท่านั้น และกล่องของมันก็คือ กล่องนี้นั่นเองนะครับ นี่ Infinity Box แถมติดสายฟ้าด้วย โอ้ นี่แหละกล่องที่ได้มาจากแอดมินอบิลนะครับ และ ก็ drop แถวๆนู่นนะครับผม <laughs> นั่นแหละครับ และที่สำคัญตัวมันก็จะ drop จากกล่องนี้ และจะสุ่มมันออกมา แบบ เหล่ท่อไปลุยกันเลยดีกว่าครับเนี่ยโดนโดนโดนนู่นนู่นนู่นอ่ะเออประมาณนู่นนู่นอ่ะ <laughs> บอกไป อะไรวะ ใช่มันจะมีอีเวนต์มันมาเว้ย พออีเวนต์มันมาปุ๊บกล่องพวกนี้มันจะมีโอกาส drop นะครับทุกคน และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถไปวิ่ง โฉบมันมาครับ และหลังจากนั้นในนี้มันคือ Infinity Infi เอ้ยมี noob ด้วยเหรอ ไอ้เชี่ยถ้าใครดวงเกลือนี่ได้ noob นะ <laughs> ถามจริง โอ้โห อ๋อ แต่เราได้อะอดูบิสใช่ไหมอ่ะ มี noob แฝงมาอยู่ในกล่องด้วยจะรั่วจัด โอ้ ได้มาแล้วครับอาบูบูอนูบูบูนะครับผมระดับ Infinity ติดสายฟ้า นะฮะ Electric และที่สำคัญ ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ทำไมต้องตัวใหญ่ด้วย เพราะว่าตัวเล็กน่ะ มัน เงินเยอะกว่าเว้ยทุกคน ฟังไม่ผิดครับ ตัวเล็กเงินเยอะกว่าจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวใหญ่กันนะครับว่าถ้าผมอัพเงินไปแล้วเนี่ย <laughs> จะได้เท่าไหร่ครับทุกคน แบบตุงๆเลยอะตุงๆ แต่ก่อนอื่นเว้ย ผมจะพาไปดูอะไรกันก่อนครับ มันคือ ตู้ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตู้ครับ รับรองว่าทุกคนจะกรี๊ด เพราะว่าไอตัวระดับ Infinity เนี่ย มันไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในตู้ และไม่สามารถ dupe มันขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ก็แปลว่า หาได้จากการสุ่มเท่านั้น โอ้โห ก็แปลว่า แม่งโคตรเก่ง เนี่ย ระดับใหม่ของเกมของแท้ ดูดิ Infinity Brainrot นะครับ ไม่สามารถที่จะ ใส่ไอ้พวกตู้ได้นะครับ ก็แปลว่าในการอัพเลเวลของมันเนี่ย ก็ต้องใช้ตังค์ของเราแบบสดๆครับทุกคน ตังค์กดสดๆนะจ๊ะ โอ้ จัดไป นี่วางมาเลย ปั๊บ นี่แล้วก็ กดสดๆนะครับ ต้องกดสดๆนะจ๊ะอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ อัพไปเลยโหแต่ไม่เป็นไรครับ ตังค์เราโคตรเยอะ ถ้าแบบนี้เนี่ย เราสามารถที่มัน จะบอดได้หรือเปล่าทุกคน มีโอกาสติดไหม เชื่อตอนนี้ผมก็เงินเยอะพอสมควรนะ โอ้โห เล่นได้แป๊บเดียวคือเงินเยอะมากทุกคน อุ้ย ดูดิ เงิน สามจุด เก้าสิบสอง เอ็ม ต่อเสี้ยววิเช็ดเคว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ <coughs> หนึ่งนาทีมันขนาดไหนวะเนี่ย แล้วดูตัวนี้ครับ Infinity ที่ติดไอ้ buff โคตรกาก buff เขียวหนึ่งล้านเว้ย โอ้โห เดี๋ยวจะมีสุดยอดกว่านั้นครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสุดยอดกว่านั้นจริงๆ แบบของจริงอ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไอ้พวกนี้ก่อน <laughs> ลิ้มรสความเกลือ และนี่คือกล่องนะฮะ กล่องใหม่ล่าสัตว์ กล่องเกมครับทุกคน โอ้โห เกมบล็อก แต่ว่าของในนี้แม่งกิกกี้จัด คือกล่องที่โหดที่สุดก็คือกล่อง Infinity ครับทุกคน มันไม่มีตัว Infinity drop บ้างเหรอในเนี้ย <laughs> ดูดิกล่องกิกกี้เกมอ่ะ โอ้โห เปิดเล่นก็คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีตัวใหม่ตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวไฟอยู่ในนี้ว่ะ แต่แม่ง โอ้โห กูจะจะได้ไหมเนี่ย <laughs> กูมีโอกาสได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย แต่ติด buff ของกล่องครับทุกคน โอ้ เท่อยู่นะ แต่ว่าเงินกากไปหน่อยว่ะทุกคน <laughs> เออ สู้แมงกะพรุนแบบ buff เงินสองร้อยอ่ะ คือแบบแม่งอย่างตึงอ่ะ อู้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 ตัวแดงๆเนี่ยขอหน่อยดิ โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะ ไม่มา ตอนนี้หมดตูดแล้วยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอพี่แป๊บ <laughs> มาแล้วครับ และนี่คือสุดยอด buff นะครับผม เนี่ยเห็นปะมันติดมินิเว้ย มินิอันดูบูบู <laughs> แต่สถานะ buff คือ diamond นะครับ คือสายฟ้าจริงๆสายฟ้าจะโหดกว่าปะถ้ามันติดมินิด้วยอ่ะใช่ไหมหรือเปล่าวะ หรือว่า diamond มันโหดกว่าวะทุกคน ดูครับ อันนี้คือตัวละครนี้เนี่ยที่ติด buff มินินะฮะ มันจะคูณไปถึง เจ็ดจุดเก้าหก เจ็ดจุดเก้าหก ล้าน โอ้โห เชี่ย คือแบบ ไอ้เชี่ยคือรวยตายอย่างคือเงินเยอะอะไรขนาดนี้ <laughs> เอ็ม โอ้ โอ้ เคยเห็นตัวไหนที่เงินเยอะขนาดนี้ไหมครับ อันนี้คือเวอร์จัดอะ คือเวอร์จัดๆของจริงอะทุกคน เชี่ย เออ ผมสามารถที่จะฟาดบอร์ดได้หรือยังครับทุกคน เฮ้ย มีโอกาสนะเนี่ย มีโอกาสวัดบอร์ดนะทุกคนนะ วางไว้ข้างหน้าเลย โอ้โห แบบโหดจัดอะโหดจัดจัดอะ <laughs> อย่างเวอร์อะ และตอนนี้ครับผมต้องเรียงขึ้นไปด้านบนก่อน เนี่ยคือสองร้อยหมดเลยเว้ยของผมเห็นปะอาณาจักรกับพุนน้อยของผม สองร้อยหมดเลยครับ และเงินต่อวิคือหนึ่งจุดไอ้ไอ้หัวนี่คือโคตรกากไอ้เหี้ยเก็บไปก่อน buff เขียวที่มันกิกกี้จัดนะทุกคน ต้องใส่ buff เงินดู buff เงินสองร้อยเป็นล้านบอกเลยเดียว <laughs> แล้วขึ้นไปด้านบนครับ นี่ โอ้โหอาณาจักรกับพุนของผมยังไม่หมดเว้ย ผมต้องอัพให้มันสุดว่ะ ใส่ไปต่อครับสองร้อยวางไปโอ้โห โอ้โหตรงนี้มันขัดตาขัดตาก็อัปเกรดไปเลยโอ้ยเงินแบบทะลุงทลายทะลวงทวารเงินหายไปไหนหมดอัพทีแบบอะไรวะเนี่ยโคตรพ่อแพง โอ้ my god โอ้ my god แต่เงินเราแทบไม่กระดิกว่ะแม่งเงินเยอะจัดอะตอนเนี้ยโอ้โหดูดิโอ้ โอ้สองร้อยให้หมดไปเลย สองร้อยให้หมดไปเลยแบบจุกๆถ้าข้างล่างแม่งมีแต่อนุบิสนี่มันจะกรีดขนาดไหนวะทุกคนแต่กล่องมันต้องฟาร์มจริงว่ะ ต้องฟาร์มแล้วมาเปิดอะการันตีอะเชี่ยเดี๋ยวเรารออีเวนต์อีกนะครับโอ้โห อีเวนต์อีกยี่สิบสามนาทีครับทุกคนวู้ โอ้โห ตอนนี้คือแบบ อลังการอ่างช่างโอ้แม่พระเก้ากอดกอดคอดคอดแบบทุย
Yeah, boy, yeah, boy.
ถ้าใครไม่อยากฟาร์มบ้าที่เดือดแบบผมเราขอแนะนำสปอนเซอร์ใจดีบิวเกช็อปที่มีบริการขายตัวละครมากมายที่อยู่ในนี้หมดแล้วตึงๆกันไปเลย โคตรเยอะและยังไม่พอทางร้านของบิวเกช็อปก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่นบริการหลากหลาย map Blox Fruits นะฮะแล้วก็มี Steal Brainrot แล้วก็มีบริการสุดพิเศษอย่างเติม Robux อีกด้วย เฮ้ย rate โคตรถูกแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงบอร์ดกันก่อนนะครับทุกคนดูดิตอนนี้ผมหนึ่ง อา สิบเจ็ดจุดห้าสี่ ที ใช่ไหม เนี่ยตอนนี้เขาก็หลักทีกันนะครับทุกคนครับ เออถ้าผมลงสนามเนี่ยมันจะขนาดไหนมันมันพอไปติดได้ปะ นี่อันดับสุดท้ายครับ ยู อาร์ ไอ ซี เอ้ยเอ้า ยู ซี ซี เหรอ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ที ทุกคนเฮ้ยผมจะมีโอกาสไหมที่จะไปกอดเข่าอยู่กับเขาได้อะทุกคนเฮ้ย เอ้ยขอเวลาอีกแป๊บคือตอนนี้ผมก็ อ่าเพิ่งตื่นแล้วก็ปั๊มเงินได้สักแป๊บก็เอ้ยมันไวอยู่นะเอาจริง คือมันไวมากอะ คือปุ๊บปั๊บคือโอ้พระเจ้าช่วยคือเงินเยอะจัดเอาละครับท่านผู้ชมครับมันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะบุกบั่นฝ่าบอร์ดนะครับทุกคนแต่ตอนนี้คือเฮียคือ <laughs> คืออานุอาณาจักรของผมแม่งพาผมแหลกจัด โอ้